ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สามเดือนต่อมาพวกเขาได้เดินทางมาถึงเขตแดนของมหาทวีปดารานพาลัย ทุกๆคนนั้นกำลังจับจ้องลงไปยังพื้นที่ข้างล่าง อยู่บนหลังวิหกเพลิงมันบินด้วยความเร็วที่มากมายจนมิอาจจินตนาการได้ มิฉะนั้นแล้วพวกเขาคงใช้เวลาอีกนานแสนกว่าจะมีถึงที่แห่งนี้ ในเส้นทางนี้พวกเขาได้พบเห็นป่าเขาที่หนาแน่นอากาศที่อบอุ่นในตลอดทางที่พวกเขาเดินทางผ่านมา ในระหว่างทางที่พวกเขาผ่านไม่ได้ปัญหาใดๆเกิดขึ้น นอกจากพวกเขาก็ยังคนอื่นที่ใช้เส้นทางบินเดียวกับพวกเขาในตอนนี้ ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาชิงสุยจะเดินทางในช่วงเวลากลางวันและพักผ่อนในเวลากลางคืน เขาจะบ่มเพาะทุกๆอย่างในช่วงเวลากลางคืน แต่ส่วนใหญ่พวกเขาก็ได้ใช้เวลาอยู่บนท้องฟ้า ในช่วงเวลาว่างๆเขาจะสนทนากับคนอื่นๆ หรือไม่ก็อ่านตำราราชันพิษก่อนที่ชิงสุยจะมายังมหาทวีปดารานพาลัย เขาสามารถรับรู้ได้ถึงพลังงานที่อัดแน่อยู่ในทวีปแห่งนี้ มันนั้นมีกลิ่นไอที่แข็งแกร่งกว่าทุกทวีปที่ที่เขาเคยไป เคยมีคนกล่าวว่ามหาทวีปดารานพาลัยนั้นเป็นสถานที่สถานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังธรรมชาติที่เข้มข้น และมันก็เป็นดังที่เขาพูดกันมาจริงๆทวีปแห่งนี้เป็นสถานที่ผลิตสมุนไพรที่ล้ำค่าและสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งและมันยังช่วยยกระดับของผู้บ่มเพาะในที่นี้ให้แข็งแกร่งมากกว่าทวีปอื่นๆและคนที่อาศัยอยู่ที่นี้จะมีอายุที่ยืนยาวกว่าทวีปอื่นๆอีกด้วย ดังนั้นมหาทวีปดารานพาลัยจึงเป็นสถานที่สถานที่ปะปนไปด้วยคนดีและคนเลวจำนวนมาก ท่านปู่เรามาถึงแล้ว ชิงสุยหันไปยิ้มให้ชางหมู่ย่าและยิ้มออกมา ถึงแม้จะใช้เวลาไปถึงสามเดือนแต่มันก็ถือว่ายังเร็วมาก นี้เป็นหนึ่งในการเดินทางที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของข้าก็ว่าได้ ข้านั้นไม่เคยคิดจริงๆว่าจะสามารถมาเยือนมหาทวีปดารานพาลัยในชีวิตนี้ของข้าอีกครั้ง ช่างหูยะกล่าว ฮ่าฮ่าจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ข้าอยากพาท่านไปท่องเที่ยวให้ทั้งเก้าทวีปของโลกใบนี้ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ยากแต่ถ้ามีโอกาสข้าสัญญาว่าจะพาท่านไปให้ได้ ชิงสุยหัวเราะเบาๆฮ่าฮ่าข้ามีความสุขจริงๆเมื่อได้ยินเจ้าพูดแบบนี้ ข้าเองก็แก่มากแล้วข้าไม่สนใจอะไรอีกแล้วข้าแค่หวังว่าเจ้าจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆของเจ้าทั้งหมดและใช้ชีวิตรวมกันอย่างมีความสุขก็พอ ทุกครั้งที่ข้ามองไปที่เด็กน้อยทั้งสองมันทำให้ข้านั้นคิดถึงชางไห่และลูกๆของข้าจริงๆชางหวูย่ากล่าวอย่างสงบท่านปู่หมิงเยี่ยก็คือหลานของท่านและลูกของข้าก็คือหลนของท่านอย่าได้คิดมากอีกเลย เรานั้นเป็นครอบครัวเดียวกันเดียวกันแล้วชิงสุยกล่าวออกมาด้วยความจริงใจข้ารู้ข้าก็ดีใจมากๆเช่นกันข้านั้นโชคดีอย่างมากที่สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของชางไห่นั้นก็คือหมิงเวี่ย ได้ถ่ายทอดมาถึงเจ้าชางหวูย่าหัวเราะเบาๆชางหวูย่านั้นเป็นศิษย์ของบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งเช่นเดียวกับไปกุยส่วนเป้ยหวูจี้นั้นเป็นหลานแท้ๆบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งและในเวลาเดียวกันชาง หวูย่านั้นมีความสัมพันธ์กับศิษย์ของแบบอาจารย์และพ่อบุญธรรมซึ่งต้นแบบของเขาก็มาจากบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งชิงสุยนึกถึงบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งในตอนนี้ บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งนั้นได้ช่วยเหลือเขาเป็นอย่างมากในอดีตดังนั้นไม่ว่าใครจะมองเขาอย่างไรเขาก็ต้องเขามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องในวันนี้แต่ถึงอย่างไรทั้งหมดนั้นก็อยู่ในขอบเขตที่เขาจะสามารถช่วยได้ ตอนนี้เขายังไม่ได้รับอนุญาตให้ตายเพราะมีคนจำนวนมากที่กำลังรอเขาอยู่เมืองเทียนหยวนเมืองเทียนหยวนเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมหาทวีปดารานพาลัยกำแพงของมันถูกสร้างขึ้นห้อมล้อมเมืองเอาไว้ บนกำแพงดังกล่าวมีผู้คนจำนวนมากที่เฝ้าระวังอยู่อย่างไม่ขาดสาย นอกจากนี้ยังสามารถมองเห็นสัตว์อสูรเวหาที่บินลาดตระเวนอยู่ทั่วฟากฟ้า ผู้บ่มเพาะที่ต้องการเดินทางไปยังมหาทวีปดารานพาลัย จะหยุดพักที่เมืองแห่งนี้กว่าครึ่งเพื่อพักผ่อนและจัดเตรียมเสบียงของพวกเขาในการเดินทางต่อไป เมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยผู้คนร้านค้าและโรงเตี๊ยมมากมายมันจัดได้ว่าเป็นเมืองที่ใหญ่โตเมืองหนึ่ง การค้าของเมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยความหลากหลาย ด้วยเมืองนี้เป็นพรมแดนระหว่างสองมหาทวีป จึงทำให้เมืองแห่งนี้นั้นมีกฎที่เข้มงวดเพื่อป้องกันการหลบหนีออกจากมหาทวีป ดังนั้นเมืองแห่งนี้จึงถูกดูแลด้วยชนชั้นสูงที่ทรงอำนาจ ถึงเมืองแห่งนี้จะมีกฎที่แข็งแกร่งสักเพียงไหนก็มิอาจจะควบคุมผู้คนจำนวนมากได้ เมืองแห่งนี้จึงจัดเป็นสถานที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายอันดับต้นๆของมหาทวีปแห่ง ถึงจะเป็นเมืองที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยกฎระเบียบแต่ก็มีผู้คนจำนวนมากเลือกที่จะอยู่ที่เมืองแห่งนี้ เพราะว่าสถานที่สถานที่ยุ่งเหยิงมากเพียงไรก็ยิ่งง่ายต่อการเงินเท่านั้น พวกเราจะหยุดพักที่เมืองเทียนหยวนสักช่วงหนึ่ง เพื่อหาข้อมูลที่เกี่ยวกับตระกูลตงกง และเตรียมเสบียงให้พร้อมสำหรับการเดินทางต่อ ชิงสุยกล่าวอย่างสุภาพ ชางหวูย่าและคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยกับชิงสุย โดยปกติแล้วชิงสุยจะเป็นคนที่ตัดสินใจในทุกๆเรื่อง เว้นเสียแต่ว่าเขาลังเลใจชาง หูย่าและคนอื่นๆจะให้คำแนะนำแก่เขาชิงสุยร่อนวิหกเพลิงลงที่กลุ่มคนที่กำแพงเมืองเทียนหยวน โดยปกติผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งจะได้รับอภิสิทธิ์ในการเดินทางไปทั่วเก้ามหาทวีป แต่สำหรับคนทั่วไปที่อ่อนแอพวกเขาจะต้องจ่ายเงินเพื่อเป็นค่าเข้าทวีปในแต่ละครั้ง มันเป็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดกับผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งกับคนทั่วๆไป ท่านลุง ภาคเราไปหาร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดบริเวณแถวนี้หน่อย ชิงสุยเรียกรถลากสัตว์อสูรและบอกไปที่คนขับ สบายมาก ชายวัยกลางคนกล่าวร้องออกมาและทำการบังคับรถลากสัตว์อสูรไปข้างหน้า โรงเตี๊ยมเทียนหยวน ชิงสุยและชางหวูย่ามองออกไปข้างนอกรถลากตอนนี้พวกเขามาหยุดอยู่ที่โรงเตี๊ยมที่ใหญ่โตและหรูหราชิงสุยมองไปที่ป้ายที่เขียนอยู่ข้างหน้าร้านที่เขียนว่าโรงเตี๊ยมเทียนหยวน ชิงสุยรู้โดยทันทีว่าเจ้าของร้านนั้นต้องมีความเกี่ยวข้องกับอย่างมากกับเมืองเทียนหยวนอย่างแน่นอน มิฉะนั้นเขาคงมีการใช้คำว่าเทียนหยวนเป็นชื่อร้านของเขา นอกจากลิ่นอายที่หรูหรา และบรรยากาศที่สง่างามของสถานที่แห่งนี้ มันเป็นโรงเตี๊ยมที่มีขนาดใหญ่อย่างมาก มันถูกออกแบบให้เป็นอาคารเดียวที่หลายชั้น ที่มีสี่ด้านเปิดโล่งเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศทางตอนเหนือของทวีปแห่งนี้ มีผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามายังโรงเตี๊ยมแห่งนี้ไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะพ่อค้าผู้บ่มเพาะนักกวีและคนอื่นๆอีกมากมาย แต่ในกลุ่มคนเหล่านี้มักจะเป็นผู้ชายเกือบทั้งหมด มีผู้หญิงส่วนน้อยอยู่ในกลุ่มคนเหล่านั้น บางครั้งก็มีคนเขามาเป็นหมู่คณะ บางครั้งก็มีคนเข้ามาเพียงลำพัง นายท่าโปรดเข้ามาก่อน ในขณะที่ชิงสุยกำลังเดินผ่านประตูรถลากออกมา มีชายคนหนึ่งที่มีอายุราวสี่สิบปีออกมาต้อนรับจากข้างในร้าน ชิงสุยยิ้มให้เขาพร้อมพยักหน้า และเดินตามชายคนนั้นเข้าไปในร้าน ผู้ชายคนนี้มีรูปร่างที่ดีและมีความสูงเฉลี่ยอยู่ในระดับปกติ อย่างไรก็ตามร่างกายของเขาดูแน่นและกำยำ กล้ามเนื้อของเขาดูไม่ใหญ่โตจนเกินไป มันดูแข็งแรงและเต็มไปด้วยพลังเขานั้นควรเป็นผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งในระดับหนึ่ง หนึ่งในพนักงานของที่นี้เป็นผู้บ่มเพาะเพื่อให้งานในการบริการที่สะดวกสบาย จึงได้มีการจ้างผู้บ่มเพาะมาเป็นเสี่ยวเออ ในร้านอาหารชั้นสูง นายท่านโปรดตามข้ามา ชายคนนั้นพูดอย่างสุภาพเมื่อเขามาถึงบันได ขอบคุณ ชิงสุยตอบกลับอย่างสุภาพหลังจากนั้นเขาสังเกตมาพักใหญ่ ภายในของโรงเตี๊ยมแห่งนี้ ชั้นแรกจะเต็มไปด้วยพ่อค้าเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจากการมองเพียงแค่เสี้ยววิก็สามารถบอกได้ว่าพวกเขาเป็นคนรวยเป็นอย่างมาก โต๊ะและเก้าอี้ในที่นี้ทั้งหมดทำจากไม้สีเขียวเข้มที่มีราคาแพง ห้องโถงทั้งหมดถูกทาไปด้วยสีเขียวเข้ม ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจเป็นพิเศษเมื่อเข้ามา พนักงานบริการส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่งดงามเป็นส่วนใหญ่ ภายในโรงเตี๊ยมถูกสร้างให้มีเก้าชั้น เก้าชั้นนั้นถือว่าเป็นจำนวนที่สูงที่สุดแล้วในโลกใบนี้ โดยปกติน้อยมากที่จะพบเห็นโรงเตี๊ยมถูกสร้างให้มีเก้าชั้น แต่ละชั้นนั้นมีความห่างกันหลายสิบสิบเมตร ถึงแม้แต่ละชั้นนั้นจะสูงสักเพียงไร มันก็มีแค่เก้าชั้นเท่านั้นพวกเขาเดินผ่านไปชั้นที่สองชั้นที่สองนั้นเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมาก พื้นที่ของแต่ละชั้นกินบริเวณกว้างประมาณหมื่นเมตร เสน่ห์ของที่นี้คือกลิ่นหอมอันยั่วยวน กลิ่นหอมดังกล่าวนั้นสามารถลอยไปไกลได้ถึงสิบลี้ และเมื่อเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมกลิ่นหอมดังกล่าวนั้นจะทวีความรุนแรงขึ้น ทั้งสภาพแวดล้อมการตกแต่งสถานที่ตั้งของโรงเตี๊ยมแห่งนี้นั้นอยู่ในระดับสูงทั้งหมด เมื่อมาถึงชั้นที่สามชิงสุยสามารถรู้ได้ทันทีชั้นแห่งนี้เป็นสถานที่ของนักสู้ ที่แห่งนี้มีพื้นที่กว้างเล็กน้อยเมื่อเทียบกับขึ้นที่หนึ่งและชั้นที่สอง แต่ชายคนนั้นก็ยังคงพาชิงสุยเดินตรงขึ้นไปอีกชั้น ชั้นที่สี่แตกต่างจากชั้นอื่นๆโดยสิ้นเชิง มันมีพื้นที่เพียงแค่หนึ่งในสามของชั้นแรก ทุกๆชั้นจะมีพื้นที่แคบลงทุกๆหนึ่งในสามของชั้นก่อนหน้า และชั้นบนสุดก็มีพื้นที่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้น และที่สำคัญที่แห่งนี้ มีคนน้อยมากถ้าเทียบกับชั้นก่อนหน้า มันสามารถเห็นได้ชัดมีผู้คนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในชั้นแห่งนี้ นายท่านโปรดนั่งที่ตรงนี้ ชายคนนั้นบอกกับชิงสุยมีคนไม่มากในบริเวณ นอกจากนี้พวกเขาอยู่ที่ด้านข้างของห้อง เพราะจากตำแหน่งของพวกเขาพวกเขาสามารถมองเห็นทัศนียภาพภายนอกได้อย่างชัดเจน มันค่อนข้างเป็นสิ่งที่น่าประทับใจที่จะสามารถมองไปที่พื้นข้างนอกได้จากความสูงระดับนี้ จากนั้นชิงสุยได้กล่าวออกมาว่าจงนำอาหารที่ดีสุดและเหล้าที่ดีที่สุดของที่นี้มาข้าน้อยเข้าใจแล้วโปรดรอสักครู่ หลังจากที่ชายคนนั้นจากไปชิงสุยได้สังเกตเห็นว่ามีผู้บ่มเพาะที่กำลังรับประทานอาหารอยู่ใกล้ๆมีบางคนที่อยู่ในระดับเทวะเซียนเทียนขณะที่มีบางคนที่อยู่ในระดับปราณเทวกษัตริย์ นอกจากนี้เขายังมีผู้บ่มเพาะอีกสองคนที่อยู่ในจุดสูงสุดของปราณเทวกษัตริย์ข้าได้ยินมาว่ามีสมบัติที่ถูกค้นพบในทะเลดารานพาลัยตอนนี้มันได้ตกอยู่ในน้ำมือของเทพธิดาฐานท่าย และมันก็ทำให้ตระกูลฐานท่ายนั้นแข็งแกร่งขึ้นไปยิ่งว่าเก่าชายวัยกลางคนที่อยู่ห่างๆไม่ไกลนักกล่าวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความชื่นชมเทพธิดาฐานท่าย สมบัติอันมีค่าอันใดหรือชายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามดูเหมือนจะสับสนหลางอี้ยังไม่ได้บอกกับเจ้าหรือเกี่ยวกับเรื่องเทพธิดาฐานท่ายชายคนหนึ่งมองไปที่หน้าชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเขาอย่างแปลกใจข้านั้นเคยได้ยินมาว่า นางนั้นเป็นหญิงสาวที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในตระกูลฐานท่ายนางสามารถบรรลุจุดสูงสุดของปราณเทวกษัตริย์ด้วยวัยยาวและกลายเป็นผู้บ่มเพาะนักบุญพิโรธด้วยอายุ สิบแปด ปีและ นางสามารถบรรลุจุดสูงสุดของปราณนักบุญพิโรธได้เมื่ออายุครบ ยี่สิบห้า ปี และนี้ก็ผ่านไปแล้ว แปด ปีไม่มีใครรู้ว่านางแข็งแกร่งแค่ไหน แต่สิ่งที่ข้าไม่รู้คือนางครอบครองสมบัติอะไร ชายที่ชื่อหลางอี้รีบกล่าวว่า มีผู้คนกล่าวว่าสมบัติล้ำค่าที่ปรากฏขึ้นมาในทะเลดารานพาลัยคือดอกบัวชำระล้างโลกาและมีผู้คนกล่าวว่ามันได้ถูกดูดกลืนโดยเทพธิดาฐานท่ายเซียนสือไม่เพียงแค่นั้นเธอก็สามารถเข้าใจในเปลวเพลิงชำระโลกาและ สามารถใช้ดอกบัวอสูรชายวัยกลางคนกล่าวด้วยความตื่นเต้นดอกบัวชำระล้างโลกามันคืออะไรกันล่ะหลางอี้ยังตั้งคำถามด้วยความสับสนเมื่อตำนานกล่าวว่าเปลวเพลิงชำระโลกานั้นที่มีความสามารถในการแผ่เผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างและสามารถทำลายล้างสรรพสิ่งได้ในพริบตาด้วยความสามารถของมันทำให้นางนั้นสามารถทนทานต่อพิษทุกประเภท แต่ข้าก็ไม่แน่ใจเกี่ยวกับความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเปลวเพลิงชำระโลกาแต่สำหรับดอกบัวอสูรมันนั้นก็เหมือนกับสัตว์อสูรเวหาทั่วๆไปแต่จะพูดแบบนั้นก็ไม่ถูก มีคนกล่าวกันมาความเร็วของมันนั้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกใบนี้จากข่าวลือมีคนบอกบอกว่าความแข็งแกร่งของนางจะทวีความแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าเมื่อผสานร่วมกับมัน นอกจากนี้มันยังสามารถช่วยลดความเหนื่อยล้าของนางได้อีกด้วย ชายคนนั้นกล่าวเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้หัวใจของชิงสุยเต้นกระหน่ำขึ้นด้วยความตื่นเต้น ถ้าสิ่งที่ชายคนนั้นพูดเป็นจริง สิ่งของสิ่งนั้นนับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแท้จริง แค่เพียงหนึ่งเท่าของค้อนเทพอัศนีมันก็ทำให้เขาพึงพอใจอย่างมากที่สุดแล้ว แต่นี่เป็นหลายเท่านอกจากนี้ชิงสุยต้องการทราบว่าใครคือเทพธิดาฐานท่าย ตระกูลฐานท่ายนั้นเป็นตระกูลชนชั้นสูงอย่างนั้นหรือ ดูเหมือนทั้งสองคนชื่นชมผู้หญิงคนนี้จริงๆผู้หญิงที่พวกเขาพูดถึงก่อนหน้านี้เป็นคนที่พรสวรรค์อย่างมาก ในขณะนี้ผู้หญิงสองนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามากลิ่นหอมได้แพร่กระจายออกมา ชิงสุยเปิดผ่าสุราขึ้นในทันทีเครื่องดื่มนี้ถูกสร้างมาจากดอกเหมย และชื่อของมันถูกเรียกว่าเหล้าดอกเหมย มันเป็นสุราที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองแห่งนี้ ทันทีที่ชิงสุยได้เปิดมันขึ้น กลิ่นหอมของดอกเหมยได้แพร่เข้าไปในจมูกของเขา มันนั้นเป็นสิ่งที่ได้รับการหมักมาอย่างน้อย ห้าสิบ ปี ห้าสิบ ปีอาจจะเป็นเวลาที่ไม่นานมากสำหรับชิงสุย แต่สำหรับคนอื่นๆมันเป็นเวลาที่แสนนาน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ